เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเจอแต่เรื่องร้ายๆแต่กลับไม่จมอยู่กับมันเลย กลับใช้มันเป็นแรงส่ง แล้ววันหนึ่งชีวิตเขากลับดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่บางคนพยายามแค่ไหนก็เหมือนยิ่งถอยหลัง ยิ่งดิ้นก็เหมือนยิ่งจม ทุกอย่างรอบตัวดูจะเป็นอุปสรรคไปหมด บางคนเกิดมาในครอบครัวธรรมดา ไม่มีต้นทุนชีวิต แต่กลับมีคนรัก มีคนเมตตา มีโอกาสดีๆ ลอยเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่บางคนเหมือนมีบุญ มีเงิน มีคนช่วย แต่สุดท้ายก็เหนื่อยแทบขาดใจ เพราะชีวิตเหมือนเดินในทางที่ไม่ใช่ หลายคนเลยตั้งคำถามว่า ตกลงแล้วบุญมีจริงไหม แล้วถ้ามีทำยังไงถึงจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น หรือเราต้องรอชาติหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ความจริงคือชีวิตคนเราไม่ได้ผูกติดกับโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่ผูกอยู่กับเจตนา บวกการกระทำ และคุณสมบัติภายใน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถฝึกได้ ไม่ว่าจะเคยพลาด เคยหลง หรือเคยผิดแค่ไหนก็ตาม บางครั้งเคราะห์ที่เรากำลังเจออยู่ ไม่ได้มีไว้ทำร้ายเรา แต่มันมาเพื่อทดสอบว่า เรามีภูมิคุ้มกันพอจะผ่านพ้นมันด้วยใจที่แข็งแกร่งหรือยัง และถ้าผ่านได้ สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าก็อาจจะไม่ใช่ความสุขธรรมดา แต่มันคือโชคใหญ่ที่หลายคนพลาด เพราะใจไม่ถึงครึ่งทาง ธรรมะไม่ใช่แค่เรื่องของการนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ให้ใจสงบ แต่คือศาสตร์แห่งการเข้าใจโลก เข้าใจตนเอง และแปลวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เหมือนคนที่รู้จักใช้ลมพายุให้เรือแล่นไปเร็วขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันล่ม เรื่องเล่าจากสมัยพุทธกาลบันทึกไว้ว่า มีคนบางคนเคยทำผิดร้ายแรงมาก่อน แต่เพียงเพราะเขาหยุดหันกลับมาเปลี่ยนใจ ชีวิตเขาก็กลับกลายเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องในหมู่พระอริยบุคคล นั่นเพราะเจตนาที่เปลี่ยนบวกกับปัญญาที่เกิด มีอานุภาพเปลี่ยนเคราะห์กรรมได้อย่างมหาศาล บางคนถามว่า แล้วทำไมบางคนดูไม่เคยทำบุญเลย แต่ชีวิตดี คำตอบอาจอยู่ที่บุญเก่าที่เขาสร้างไว้ และบางคนกำลังสร้างใหม่โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะมีบางคุณสมบัติที่ถ้าใครมีถือว่าได้เปรียบชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้ว ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า เคล็ดลับที่เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชคคืออะไรบ้าง และถ้าทำได้แม้เพียงข้อเดียว นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า บุญเก่าแรงมาก หรือบุญใหม่กำลังเริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ ทุกข้อที่กำลังจะพูดถึง ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ อยู่ในชีวิตประจำวัน อยู่ในเหตุการณ์เล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ถ้ามองเห็นและฝึกได้ ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากฟ้า ชีวิตเราก็เปลี่ยนได้จากข้างใน หนึ่ง หยุดโทษโชคชะตา แล้วหันมารับผิดชอบใจตัวเอง ถ้าจะมีเคล็ดลับไหนที่เปลี่ยนเคราะห์ให้กลายเป็นโชคได้อย่างแท้จริง ข้อนี้คือตัวตั้งต้นของทุกสิ่ง เพราะตราบใดที่เรายังโทษโชคชะตา โทษสิ่งรอบข้าง โทษฟ้าโทษดิน ใจเราจะไม่มีวันลุกขึ้นมาใช้พลังที่แท้จริงของมันเลย การโทษโชคชะตาก็เหมือนการยืนอยู่กลางฝน แล้วมัวแต่ต่อว่าเมฆ ต่อว่าท้องฟ้า แต่ไม่ยอมขยับตัวไปหาเงาไม้หรือเปิดร่มเอง สุดท้ายร่างกายเราก็เปียก ส่วนใจก็จมอยู่กับคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่คนที่มีบุญเก่าแรง หรือคนที่มีปัญญา แม้เพิ่งเริ่มสร้างบุญใหม่ มักมีลักษณะคล้ายกันคือ เมื่อเจอเรื่องหนักไม่ได้รีบโทษโชคชะตา แต่รีบกลับมามองที่ใจ ว่าตอนนี้ใจเราเป็นยังไง กำลังหลงไปกับอารมณ์ไหม กำลังแบกสิ่งที่ไม่ควรแบกอยู่หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด เรากำลังเอาความทุกข์มาสร้างเป็นอัตลักษณ์หรือเปล่า บางคนล้มเหลวแล้วจมอยู่กับคำว่าฉันมันไม่เก่ง บางคนถูกทิ้งแล้วจมอยู่กับคำว่าฉันไม่มีใครรับ บางคนลำบากแล้วกลายเป็นคนขี้บ่น ขี้โทษ ขี้อิจฉาโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด แต่เพราะใจไม่รู้จักวาง และไม่รู้จักหยุดสร้างซ้ำ มีชายคนหนึ่งในสมัยพุทธกาลชื่อว่าสุนทรี เขาเคยเป็นโจรปล้นฆ่าผู้คนมามาก จนวันหนึ่ง เขาเกือบถูกฆ่าโดยโจรอีกกลุ่ม เขาหลบหนีเข้าไปในป่า และได้พบพระพุทธเจ้าโดยบังเอิญ ตอนนั้นเขากำลังสิ้นหวังสุดขีด โทษโชคชะตา โทษความจน โทษทุกสิ่ง แต่พระพุทธเจ้ากลับพูดเพียงว่า ไม่มีใครฆ่าเจ้าได้ ถ้าเจ้าไม่ฆ่าใจตัวเองซ้ำอีก ประโยคนั้นทำให้เขานั่งนิ่งอยู่หลายชั่วโมง เขาไม่ใช่แค่รอดตายจากศัตรูภายนอก แต่ยังรอดจากศัตรูที่ร้ายที่สุด คือความคิดที่ทำร้ายตัวเองซ้ำๆ จากวันนั้นเขาเปลี่ยนชีวิตใหม่ กลายเป็นคนที่ไม่โทษใครอีกเลย เขาหยุดบ่นและเริ่มมองหาโอกาสในทุกการล้ม นี่แหละคือเคล็ดลับข้อแรกที่คนส่วนใหญ่ทำพลาด เพราะมัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ลืมไปว่าสิ่งเดียวที่ควบคุมได้แน่นอนที่สุดคือใจของเราเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก เพราะความเคยชินมันฝังแน่น แต่ถ้าแม้เพียงวันหนึ่ง เราตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มเปลี่ยนจากคำว่าทำไมต้องเป็นฉัน กลายเป็น แล้วฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง วันนั้นคือวันที่โชคเริ่มเข้าข้าง ไม่ใช่เพราะโชคเปลี่ยน แต่เพราะใจเรากำลังเปลี่ยน และใจที่เปลี่ยนคือแรงแม่เหล็กที่ดึงทุกสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และเมื่อใจไม่โทษอีกแล้ว เราจะมีพื้นที่ว่างพอให้สติเข้ามาทำงาน และเมื่อมีสติ เราจะไม่พลาดซ้ำในจุดเดิม และเมื่อไม่พลาดซ้ำ โชคดีจะไม่หนีเราอีกต่อไป สอง เปลี่ยนใจเป็นแสง ไม่ใช่เงา หลายคนมีความสามารถ มีความดี มีบุญเก่ามากมายอยู่ในตัว แต่ชีวิตกลับไม่ก้าวหน้า เพราะใจยังเป็นเงาอยู่ เงาของความกลัว เงาของความไม่มั่นใจ เงาของความริษยา หรือแม้แต่เงาของความรู้สึกด้อยค่า เมื่อใจยังอยู่ในเงา ต่อให้มีแสงสว่างอยู่รอบตัว ก็จะมองไม่เห็นทาง แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่รู้จักเปลี่ยนใจให้เป็นแสง แม้ชีวิตจะมืดแค่ไหน เขาก็ยังหาทางเดินของตัวเองเจอ แถมยังกลายเป็นแสงนำทางให้คนอื่นได้อีกด้วย แสงที่พูดถึงนี้ไม่ใช่แสงจากภายนอก แต่คือความเข้าใจ ความให้อภัย ความมั่นคงภายใน และการไม่ยอมให้ความมืดครอบงำจิตใจ แม้จะเจอคำพูดที่ทำร้าย เจอการกระทำที่ไม่เป็นธรรม ก็ยังไม่ยอมให้ใจมัวหมองไปตามสิ่งนั้น เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกระจกบานหนึ่ง ถ้าแสงส่องเข้ามาแล้ว กระจกนั้นใส มันก็สะท้อนแสงออกไปได้อย่างสวยงาม แต่ถ้ากระจกนั้นมีฝุ่น มีรอยด่าง หรือมีรอยแตก ไม่ว่าแสงจะส่องเข้ามาแรงแค่ไหน มันก็สะท้อนออกไปไม่ได้เต็มที่ ใจคนเราก็เหมือนกัน ถ้าใจเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ต่อให้มีโอกาสดีๆแค่ไหน เราก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่ของเรา หรือเราไม่คู่ควร แล้วก็ปล่อยโอกาสนั้นหลุดมือไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในสมัยพุทธกาล มีหญิงคนหนึ่งชื่อปุณณา เธอเคยเป็นทาส เคยถูกด่าว่า ถูกเหยียดหยาม ไม่มีใครมองเห็นค่า แต่เธอมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ คือใจที่ไม่ยอมกลายเป็นเงาของอดีต เธอไม่เกลียด ไม่อาฆาต ไม่กอดความแค้นไว้เหมือนเพื่อนทาสคนอื่น แต่เธอฝึกใจให้ปล่อย ให้วาง และเริ่มให้แสงแห่งเมตตาเกิดขึ้นในใจ สุดท้าย เธอได้รับการปล่อยตัว ได้บวช และเป็นหนึ่งในภิกษุณีที่มีชื่อเสียงเรื่องความเข้าใจธรรมลึกซึ้ง นั่นไม่ใช่เพราะโชคเข้าข้าง แต่เพราะเธอเลือกเป็นแสง ในขณะที่คนอื่นยังเลือกเป็นเงา เมื่อใจเริ่มเปล่งแสง สิ่งที่เปลี่ยนตามมาคือความคิด ความคิดที่เคยหดหู่ก็กลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ คำพูดที่เคยบ่นก็กลายเป็นคำพูดให้กำลังใจ การกระทำที่เคยทำเพื่อตัวเอง ก็เริ่มทำเพื่อลดทุกข์ให้คนอื่น ทั้งหมดนี้คือแรงดึงดูดที่เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองคนที่อยากได้อย่างเดียว แต่จะตอบสนองคนที่ใจเปล่งแสงออกไปอย่างต่อเนื่อง และแสงที่แท้จริง ไม่ต้องทำให้ใครตะลึง ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แต่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเราไม่เดินหลงในความมืด และถ้าใครผ่านมาในแสงนั้น เขาจะรู้สึกปลอดภัย เปลี่ยนใจให้เป็นแสง แม้เพียงวันละนิด นั่นคือการสร้างบุญใหม่ที่เปลี่ยนอนาคตได้โดยไม่ต้องพึ่งโชคจากภายนอก สาม ยอมขาดทุนเล็กน้อยเพื่อกำไรมหาศาลในระยะยาว มีคำกล่าวที่ว่า คนฉลาดจะมองไกล แต่คนมีปัญญาจะมองลึก และคนที่มีบุญเก่าแรง มักมีสายตาทั้งไกลและลึก ในเรื่องที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น เคยไหมที่เราอยากเอาคืนใครบางคนที่ทำไม่ดีกับเรา อยากแสดงออกให้เขารู้ว่าเราไม่ยอมแพ้ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้อาจไม่ใช่ความยุติธรรม แต่อาจเป็นความทุกข์ที่เราก่อขึ้นเองในใจเงียบๆ เพราะความจริงคือการเอาชนะเล็กน้อยในวันนี้อาจแลกมากับการสูญเสียศักยภาพในระยะยาว สูญเสียศรัทธา สูญเสียจิตที่เคยสงบ และที่น่าเสียดายที่สุด คือเสียโอกาสที่จะเติบโตเป็นคนที่มีค่าในแบบที่เคราะห์หรือกรรมแตะต้องไม่ได้ ในชีวิตจริง การยอมเสียเปรียบบางครั้งไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการข้ามผ่านกับดักทางใจ ที่ถ้าหลุดพ้นได้จะกลายเป็นการสร้างบุญที่ละเอียดมาก จนเปลี่ยนเคราะห์กรรมหยาบๆให้จางหายไปโดยไม่ต้องสะสางด้วยมือเปล่า เหมือนชาวนาที่ยอมไม่เก็บเกี่ยวข้าวบางต้น เพื่อรอให้รวงที่เหลือออกรวงเต็มที่ เขายอมเสียวันนี้เพื่อเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้อย่างอุดมสมบูรณ์ ในสมัยพุทธกาลเคยมีเรื่องของภิกษุชื่อภัททิยะ ท่านเคยเป็นกษัตริย์ มีคนใส่ร้ายว่าอยากยึดอำนาจ ถูกใส่ร้ายอย่างไร้ความปราณี จนต้องออกจากเมืองโดยไม่มีแม้แต่ข้าราชบริพาร แต่ท่านไม่เอาคืน ไม่โต้แย้ง ไม่เถียง เพียงแค่สละทุกอย่างแล้วขอบบวชกับพระพุทธเจ้า หลายคนเห็นว่าเขาโง่ แต่เวลาผ่านไปไม่กี่ปี ผู้ที่ใส่ร้ายเขากลับเผชิญกับผลกรรมของตัวเอง ส่วนภัททิยะกลายเป็นผู้สงบ มีใจมั่นคง และได้รับการยกย่องเป็นผู้มีขันติอันยอดเยี่ยม ในที่สุดเขาก็พูดประโยคหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้ายอมเสียบัลลังก์เพื่อแลกกับความสงบภายใน เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการไร้ทุกข์อีกแล้ว บางครั้งการไม่เอาคืนคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการตอบโต้ เพราะมันคือหยุดวงจรของกรรม และใครที่หยุดวงจรของกรรมได้ก่อน คนนั้นจะได้เดินต่ออย่างเบาใจ ทุกครั้งที่ใจเราอยากแสดงออกโต้ตอบอะไรสักอย่าง ให้ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ สร้างบุญหรือสร้างเวร คำถามนี้ไม่ต้องให้ใครตอบ เพราะใจเราจะรู้เองทันที ถ้าเราซื่อสัตย์พอ การยอมถอยในบางจังหวะ การเงียบในบางสถานการณ์ การให้อภัยในบางเหตุการณ์ มันคือการลงทุนน้ำใจที่จะสะสมเป็นกำไรทางจิตในวันข้างหน้า กำไรนี้แหละที่เปลี่ยนได้แม้แต่กรรมที่เคยหนัก เปลี่ยนได้แม้แต่โชคชะตาที่เคยปิดทาง และเปลี่ยนได้แม้แต่เคราะห์ร้ายให้กลายเป็นโอกาสใหม่ที่คาดไม่ถึง สี่ รู้จักหยุดเมื่อถึงจุดที่ต้องวาง มนุษย์จำนวนมากพลาดในจุดที่กำลังจะพ้นทุกข์ เพราะไม่ยอมหยุด ไม่หยุดคิด ไม่หยุดพูด ไม่หยุดพยายาม ฝืนอะไรบางอย่างที่เลยจุดควรไปนานแล้ว บางครั้งเราทำดีมามากพอแล้ว แต่ก็ยังคาดหวังผล บางทีเราพูดจนสุดคำแล้ว แต่ก็ยังพยายามโน้มน้าว บางครั้งใจมันก็รู้แล้วว่า คนบางคนไม่ได้ต้องการให้เราอยู่ แต่เราก็ยังพาตัวเองไปฝืนในพื้นที่ที่ไม่มีที่ว่างสำหรับเราอีกต่อไป การไม่ยอมหยุดในเวลาที่ควรหยุด คือการต่อเติมทุกข์ให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว เหมือนคนที่ถือถังน้ำไว้ในมือมานาน แต่พอจะวางก็กลัวน้ำหก สุดท้ายก็เมื่อย และน้ำก็หกอยู่ดี มีคำสอนหนึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า บุคคลที่รู้จักเวลาหยุด เหมือนคนรู้จักประตูออกจากเรือนที่ไฟไหม้ ความหมายก็คือ ในสถานการณ์ที่ทุกข์ร้อน ถ้าเรารู้จังหวะว่าจะออกตอนไหน เรารอด แต่ถ้าเราวิ่งวนอยู่ในบ้าน เพราะไม่รู้ว่าควรหยุดตรงไหน เราก็ติดอยู่กับไฟนั้นจนมอดไหม้ไปพร้อมกัน สมัยพุทธกาลมีเรื่องของเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ เขาเป็นผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมคนแรกในพระพุทธศาสนา แต่ก่อนหน้านั้น เขาคือคนที่พยายามค้นหาความจริง ด้วยการทรมานร่างกายอย่างสุดโต่ง อดอาหาร นั่งตากแดด ฝึกแบบสุดโต่งเกินพอดี เพราะคิดว่าการเคร่งที่สุดคือทางพ้นทุกข์ แต่ในวันที่เขาหมดแรงถึงขีดสุด และกำลังจะตายเพราะการฝึกอันหนักหน่วง พระพุทธเจ้าได้มอบถ้อยคำหนึ่งที่ทำให้เขาหยุด ทางสายกลางคือทางรอด ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ประโยคนั้นทำให้โกณฑัญญะยอมวางความยึดถือทั้งหมด เขาหยุดฝืน หยุดคาดหวัง หยุดดึง แล้วในความว่างเปล่านั้นเอง ดวงตาเห็นธรรมก็ปรากฏ ใจคนเราก็เหมือนหนังสติ๊ก ถ้าดึงตึงเกินไป มันก็ขาด ถ้าไม่ดึงเลย มันก็ไม่เกิดพลัง แต่ถ้ารู้จังหวะหยุด รู้จังหวะปล่อย มันจะกลายเป็นพลังที่พุ่งไกลอย่างแม่นยำ บางคนล้มไม่ใช่เพราะผิดมาก แต่ล้มเพราะไม่ยอมหยุดแม้แต่วินาทีเดียว สุดท้ายพลังชีวิตก็ร่อยหรอ ใจที่เคยสว่างกลับมืดลง เพราะแบกสิ่งที่หมดเวลาแล้วไว้เต็มสองมือ การวางไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการคืนพลังให้ตัวเอง เพื่อจะได้มีแรงสำหรับก้าวต่อไปในทางที่ใช่ ถ้าเคราะห์กำลังถาโถมและเราเหนื่อยเหลือเกิน บางทีแค่หยุด ไม่ต้องหนี ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องโต้ตอบ แต่หยุดให้ใจได้พัก เพื่อให้ปัญญาโผล่ขึ้นมาท่ามกลางความนิ่งนั้น เพราะเมื่อมีปัญญาโชคก็ไม่จำเป็น เพราะใจจะเริ่มเห็นทาง และเมื่อเห็นทาง เคราะห์ก็เป็นเพียงบทเรียนที่ข้ามไปได้อย่างสงบ ห้า มองทุกสิ่งเป็นครู แม้จะมาในรูปร่างของศัตรู เคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของใครหลายคน ไม่ใช่ความสูญเสีย ไม่ใช่ความเจ็บป่วย และไม่ใช่การล้มเหลว แต่คือการไม่เข้าใจว่าความทุกข์ที่เจอมาสอนอะไร เพราะเมื่อเราไม่เข้าใจ เราจะเกลียด เมื่อเราเกลียด เราจะผลักไส และเมื่อเราผลักไส เราก็พลาดบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนั้นอย่างน่าเสียดาย ถ้ามีใครสักคนพูดให้เจ็บใจ เราอาจรีบตอบโต้หรือโกรธเคืองทันที แต่ถ้าเปลี่ยนมุม เราจะเห็นว่า เขาเพียงแค่เป็นผู้ชี้จุดที่ใจเรายังไม่แข็งแรง ถ้าใจไม่บาดเจ็บ คำพูดใครจะไม่มีผลเลย แต่เพราะใจยังเปราะ เราจึงสะเทือน เหมือนเด็กหัดเดินที่ล้มครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเขามัวแต่โกรธพื้น เขาจะไม่มีวันเดินได้ แต่เพราะเขาเข้าใจว่า พื้นไม่ได้ทำร้ายเขา มันแค่เป็นพื้น เขาจึงลุกขึ้น เรียนรู้วิธีส่งตัว จนในที่สุดก็เดินเป็น คนที่เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชคได้จริง คือคนที่ไม่ตัดสินสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเร็วเกินไป ไม่ตัดสินว่าใครคือศัตรู ไม่ตัดสินว่าเหตุการณ์นี้คือเคราะห์ร้ายแน่นอน แต่จะถอยออกมาหนึ่งก้าว แล้วมองว่า เรื่องนี้จะสอนอะไรฉันได้บ้าง ถ้าฉันไม่เอาอารมณ์เข้าไปแทรก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องขององคุลีมาน โจรฆ่าคนจนได้ชื่อว่าฆ่าคนพันศพ ผู้คนเห็นว่าเขาคือปีศาจที่ไม่น่าให้อภัย แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้มองแบบนั้น พระองค์มองเห็นความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังความโหดร้าย มองเห็นจิตเดิมแท้ที่ยังมีแสงรอการปลดปล่อย ในที่สุด องคุลีมานกลับใจ บวช และกลายเป็นพระอรหันต์ ถ้าชีวิตคุณเจอคนที่ทำร้าย เจอเรื่องที่เจ็บ เจอสถานการณ์ที่เหมือนจะพังทุกอย่าง ลองถามใจตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้ ฉันจะยกระดับใจให้สูงขึ้นได้ไหม แทนที่จะลดลงไปเป็นคนแบบเดียวกับเขา ทุกศัตรูที่เข้ามาในชีวิต มักจะมาเพื่อให้จุดอ่อนในใจเราปรากฏชัด ถ้าเรากล้าเผชิญหน้า เราจะเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น และไม่ต้องกลัวใครอีก เหมือนภูเขาที่สูงขึ้นทุกครั้งที่โดนพายุพัด มันไม่ได้เตี้ยลง แต่มันยืนหยัดจนพายุพัดผ่านไปเอง หัดมองทุกอย่างเป็นครู แม้สิ่งนั้นจะเคยทำให้เราเกลียด แล้วเราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่เคยคิดร้ายกับเราเลย มันแค่พยายามสอนบางอย่างให้เราเก่งพอ ที่จะไปยืนในจุดที่บุญและโชครออยู่ หก ทำสิ่งที่ถูก แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม มีหลายคนทำดีแล้วเหนื่อย รู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม ช่วยคนแล้วกลับโดนแทงข้างหลัง อดทนแล้วกลับถูกเข้าใจผิด ซื่อสัตย์แล้วกลับถูกเอาเปรียบ แต่คำถามคือ เราอยากทำดีเพื่อผลตอบแทนจากคนอื่น หรือทำดีเพราะมันคือธรรมชาติของใจที่ตื่นแล้ว คนที่มีบุญเก่าแรงมักมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างที่เห็นชัด คือเขาจะไม่หยุดทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีคนปรบมือ แม้ไม่มีใครเห็นคุณค่า แม้ไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ตาม เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่เคยหายไปไหน มันถูกเก็บไว้ในใจ ใจที่ทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆโดยไม่คาดหวัง จะค่อยๆสว่างขึ้น หนักแน่นขึ้น เหมือนหินที่ค่อยๆถูกเจียระไน จนสุดท้ายมันเปล่งประกาย โดยไม่ต้องมีแสงจากข้างนอก ธรรมะไม่ได้วัดที่เสียงปรบมือ แต่วัดที่เสียงของใจเราเวลานอนคนเดียว ว่าเรารู้สึกสงบไหม รู้สึกว่าได้เป็นตัวตนไหม รู้สึกว่าไม่ได้ทรยศความดีในใจตัวเองหรือเปล่า มีพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ชื่อว่าติสะ ตอนบวชใหม่ๆ ท่านเป็นพระที่ไม่มีใครสนใจ ไม่ได้เก่งเทศ ไม่ได้มีชื่อเสียง ทำงานอยู่เงียบๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านทำเป็นประจำ คือเก็บกวาดบริเวณวัดทุกเช้า ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครเห็น แต่ท่านทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยบ่น ไม่เคยประกาศ จนวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ติสะมีจิตอันตั้งมั่นแล้ว เขาจะเป็นผู้ถึงธรรมโดยเร็ว ทุกคนแปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นเขาทำอะไรเด่นชัด แต่พระพุทธเจ้ามองเห็นสิ่งที่อยู่ในใจเขา คือความไม่หวังผลตอบแทน คือความมั่นคงในการทำสิ่งที่ถูก แม้ไม่มีใครมองเห็น นี่คือพลังของบุญที่ละเอียด ไม่ใช่บุญที่เสียงดัง ไม่ใช่บุญที่ใหญ่โต แต่เป็นบุญที่ใจเราค่อยๆสร้างขึ้นด้วยความเงียบแต่มั่นคง เหมือนน้ำที่หยดลงบนหินทุกวัน สุดท้ายหินก็ร้าว ไม่ใช่เพราะน้ำแรง แต่เพราะมันไม่เคยหยุด ถ้าเคราะห์ยังไม่ผ่านไป อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะทุกการกระทำมีผลของมันอยู่เสมอ แม้มองไม่เห็นในตอนนี้ แต่วันหนึ่งมันจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม เหมือนเมล็ดพืชที่รอเวลาแตกหน่ออย่างเงียบๆ เพราะความดีไม่ใช่ทำให้โชคดีเท่านั้น แต่มันทำให้จิตดี และจิตดีคือสนามแม่เหล็กที่ดึงทุกอย่างดีๆเข้ามาหา แม้วันนี้จะยังไม่มีใครเห็น แต่วันหน้าทั้งโลกจะสัมผัสได้จากแววตาที่ไม่เคยทรยศความถูกต้องของตัวเองเลย เจ็ด วางใจต่ออนาคต โดยไม่ลืมใส่ใจปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ทุกข์เพราะใจล่องลอยไปในอนาคต กลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด วางแผนชีวิตจนเหนื่อย แต่กลับลืมถามว่า ตอนนี้ใจเรายังไหวอยู่ไหม ความหวังกับความหลงห่างกันแค่เส้นบางๆ ความหวังคือการมีเป้าหมาย แล้วค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคง แต่ความหลงคือการจินตนาการไปไกล แล้วทำใจหล่นอยู่ระหว่างทาง สุดท้ายเราก็เหนื่อยกับสิ่งที่ยังไม่เคยเกิด หมดพลังกับเรื่องสมมุติที่อาจไม่มีวันเป็นจริง การวางใจต่ออนาคตไม่ได้แปลว่าไม่วางแผน แต่คือการเข้าใจว่าเราควบคุมอนาคตไม่ได้ทั้งหมด แต่เราควบคุมปัจจุบันได้แน่ๆ และปัจจุบันที่ดีจะกลายเป็นอนาคตที่มั่นคง เหมือนคนสร้างบ้าน ถ้าระวังแค่หลังคาว่าจะกันฝนได้ไหม แต่ลืมตรวจเสาและรากฐาน สุดท้ายต่อให้หลังคาแข็งแค่ไหน บ้านก็พัง ใจคนก็เหมือนกัน เราต้องใส่ใจเสาเข็มของจิต คือสติ ความรู้ตัว ความพอดีในชีวิตประจำวัน เราต้องหมั่นถามว่า วันนี้เรามีคุณธรรมอะไรเพิ่มขึ้นไหม วันนี้เราใจเย็นกว่าเมื่อวานไหม วันนี้เรารู้จักปล่อยวางมากขึ้นไหม เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากคือรากฐานของโชคดีที่แท้จริง ในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่ออนาถบิณฑิกะ เขาเป็นผู้บริจาควัดเชตวันให้พระพุทธเจ้า แต่ก่อนจะร่ำรวย เขาเคยเป็นเพียงพ่อค้าเล็กๆ ไม่เคยวางแผนยิ่งใหญ่ ไม่เคยวิ่งไล่ความสำเร็จด้วยความกระวนกระวาย เขาแค่ทำทุกวันให้ดีที่สุด มีวินัยในความซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบใคร เมื่อมีรายได้ก็รู้จักเก็บ รู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน วันหนึ่งชีวิตเขากลับกลายเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ เพราะอนาคตที่ดีเริ่มจากการปฏิบัติปัจจุบันอย่างถูกต้องซ้ำๆ บางคนอธิษฐานขอให้ชีวิตเจอสิ่งดีๆ แต่ลืมไปว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่คำขอ แต่อยู่ที่การกระทำประจำวันที่ไม่เคยทรยศใจตัวเอง เราสามารถฝันได้ วางเป้าหมายได้ แต่ระหว่างทางอย่าลืมว่าการกินข้าวอย่างรู้ตัว การพูดอย่างมีเมตตา การคิดอย่างสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้แหละคือการเดินไปสู่อนาคตที่ปรารถนาอย่างแท้จริง โชคไม่ได้มาในรูปของเงินทองเสมอไป แต่โชคอาจมาในรูปของโอกาสดี คนดีๆ จังหวะที่ใช่ และใจที่มั่นคงพอจะไม่พลาดเมื่อโอกาสนั้นมา คนมีบุญเก่าแรงจึงมักมีจิตที่หนักแน่น ไม่ลน ไม่กลัว ไม่รีบเร่ง เพราะเขารู้ว่าเขากำลังสร้างอนาคตทีละลมหายใจ โดยไม่ต้องหลงไปกับภาพฝันจนลืมใส่ใจกับวันนี้ และเมื่อวันนี้ถูกรักษาอย่างดีที่สุด พรุ่งนี้ก็จะมาถึงอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เมื่อใจเริ่มเปลี่ยน ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน โดยไม่ต้องรอให้อะไรข้างนอกเปลี่ยนก่อน เราอาจเคยเจอเคราะห์ เคยเจ็บ เคยล้ม เคยหลง แต่ถ้าวันนี้เราตื่นรู้แม้เพียงนิดเดียว ตื่นรู้ว่าความโกรธไม่ช่วยอะไร ตื่นรู้ว่าความหวังดีต่อตัวเองสำคัญ ตื่นรู้ว่าทางรอดคือการหยุดโทษ แล้วเริ่มเปลี่ยนจากข้างใน เพียงแค่นั้นบุญก็เริ่มทำงาน แม้ไม่ได้นั่งสมาธิสองชั่วโมง แม้ไม่เคยถวายสังฆทานทุกเดือน แม้ไม่ใช่คนธรรมะจ๋า แต่เพียงใจมีคุณธรรมเกิดขึ้นในจังหวะที่ถูกต้อง นั่นแหละคือแรงบุญที่ทรงพลังที่สุด บางคนเคยใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามโชค แต่สุดท้ายก็พบว่าโชคจริงๆ อยู่ในจิตที่มั่นคง และใจที่ฝึกมาดีพอ จะมองเห็นความทุกข์เป็นครู มองอุปสรรคเป็นโอกาส มองการสูญเสียเป็นจุดเปลี่ยน และมองความไม่แน่นอนเป็นของธรรมดา ไม่มีใครหนีเคราะห์ไปได้ทั้งชีวิต แต่มีคนจำนวนหนึ่งที่ใช้เคราะห์เป็นแรงส่ง และเปลี่ยนมันเป็นโชคอย่างสง่างาม ขอให้ใจของคุณเป็นแรงบุญให้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องเอาชนะใคร แค่ชนะใจที่เคยอ่อนแอของตัวเองได้วันละนิด เท่านั้นก็ถือว่าได้กำไรมากที่สุดแล้วในชีวิตนี้ และถ้าทำได้แม้เพียงข้อเดียว ก็ถือว่าคุณมีบุญเก่าแรงมาก หรือไม่ก็บุญใหม่ของคุณกำลังเริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ แต่งดงามเสมอ สาธุ